สวัสดีครับ เดี๋ยวมีธรรมะ5นาทีกันที่จะมาคุยกันนะครับหลังจากพระฉันเรียบร้อยแล้วหรือว่าอบรมสงฆ์ไปแล้วนะฮะถ้าว่างข้าก็จะมาเขียนอธิบายเรื่องธรรมะ5นาทีให้ฟัง วันนี้ก็จะคุยให้ฟังถึงเรื่องของสมาธินะครับ สมาธิเนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับคือการนั่งหลับตาเป็นสมาธินะครับ สมาธิในความหมายจริงๆมันก็คือการที่เรา เขาเรียกว่าการที่เราตั้งมั่นต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับทางช่องต่อ หรือทางมโนก็ได้อะไรก็ได้ทางอายตนะก็ได้ คือเราตั้งมั่นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้เราเอาตาเนี่ยม องสิ่งใดสิ่งนี้เขาเรียกว่าการเพ่งสมาธิเนี่ยมันมี สมาธิเนี่ยมัน ทำด้วยการเพ่งก็ได้ สองก็คือทำด้วยการพินิจพิจารณาก็ได้เพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยนะครับ มีเพ่งกับพินิจพิจารณาการเพ่งกับพินิจพิจารณาเนี่ยมันเป็น ชื่อที่เรียกว่าวิปัสสนาฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยเขาเรียกว่าการทำวิปัสสนาวิปัสสนาเนี่ยแบ่งเป็นเพ่ง กับคิดมีอยู่สองตัว ถ้าคิดนะครับ นะฮะถ้าคิดก็มันพินิจพิจารณาเอาสัญญาอะไรมาต่างๆมาให้มันอยู่ในบริบทแห่งการคิดนะครับอันนี้ก็เป็นการพินิจพิจารณาส่วนการเพ่งก็ใช้แบบสิ่งใดสิ่งหนึ่งยกขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้เอาความรู้สึกของเราไปเกาะเกี่ยวสิ่งนั้นอย่างเช่นคำบริกรรมต่างๆบริกรรมก็มีพวกพุทโธเอ่ยสัมมาอรหังยุบหนออันนี้คือคำบริกรรมคำบริกรรมอะไรก็ได้ ไม่เฉพาะเจาะจงนะครับเหมือนกันหมด นะฮะอันนั้นเราเพ่งกับคำบริกรรมแล้วมันแบ่งเป็นการเพ่งด้วย อุคนิมิต ผัสสะนิมิตอะไรขึ้นมา ก็สามารถเพ่งในอุคนิมิตได้ก็สรุปก็คือการทำสมาธิเนี่ยมันมีการเพ่งกับคิดมีอยู่สองตัวการเพ่งกับคิดเนี่ยสามารถที่จะทำในอิริยาบถเดินก็ได้ นั่งก็ได้ยืนก็ได้นอนก็ได้ นั่นการทำสมาธิไม่เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับการนั่งอย่างเดียว เราสามารถที่จะทำในแง่ของเขาเรียกว่าในแง่ของการเดินยืนนอนนั่งนะครับโดยการใช้วิธีคิด กับเพ่งนะครับอาการเพ่งเขาเรียกว่าสมถะนะครับการเพ่งเขาเรียกว่าสมถะ ส่วนการคิดนะครับก็เรียกว่าการพินิจพิจารณาทั้งสมถะและการพินิจพิจารณานะครับเขาเรียกว่าการวิปัสสนามันจะเกิดญาณอะไรต่างๆขึ้นมาถ้าทางเพ่งนะฮะก็จะได้ทางเจโตนะครับปริยญาณก้าวไปสู่เจโตวิมุตติ แต่ถ้าหาว่าการพินิจพิจารณาก็จะได้การ เขาเรียกว่าปัญญาเกิดปัญญาปริยญาณก้าวไปสู่ปัญญาวิมุตตินะครับและก้าวลึกไปสู่ ปัญญาวิมุตติญาณโอ้เข้าไป นี่คือสิ่งที่ นักปฏิบัติเนี่ยควรจะทำความเข้าใจก่อนนะครับถ้าเราเข้าใจว่าเนี่ยการวิปัสสนาญาณก็คือ ทั้งสมถะและก็การเพ่งและคิดสองอย่างนี้นะฮะถ้าเราเข้าใจแค่นี้นะเฮ้ยเราจะเข้าใจกว้างนะฮะก็คือเพ่ง กับคิด เพ่งก็คือ สมถะการคิดก็คือการพินิจพิจารณาเนี่ยการทำสมาธิจิตนะครับในวิปัสสนาญาณเนี่ยมีอยู่2ตัวแค่นี้เองคือเพ่งกับคิด ถ้าหากว่าท่านถนัดในการคิดนะครับท่านก็คิดไปเลยคิดน้อยคิดใหญ่เอาสัญญาต่างๆมา นำมาพินิจพิจารณาผลก็คือเกิดปัญญาครับเกิดญาณแห่งปัญญาขึ้นมาเขาเรียกปัญญาปริยญาณนะครับคือญาณต่างๆก็เกิดขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่ถนัดในการพินิจพิจารณาเราใช้การเพ่งก็ได้เพ่งนี้เขาเรียกว่าสมถะหรือว่าเพ่งโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวมันก็มีสติมีสัมปชัญญะภายในระลึกรู้ขึ้นมาด้วยการเพ่งนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของจิตใจเราเนี่ยครับในวิปัสสนามีเพ่งกับคิดมี2ตัวเท่านั้นไม่มีอะไรนอกจากนี้เมื่อท่านถนัดคิดนะครับท่านก็คิดไปท่านถนัดเพ่งก็เพ่งไปพวกกสิณอะไรต่างๆ11กองนี่คือการเพ่งส่วนพินิจพิจารณาเนี่ยในวิสุทธิมรรคเนี่ยมันมี29กองนะครับ นั้นการพินิจพิจารณาเนี่ยโหมันเยอะแยะพินิจพิจารณาแล้วก็ การเพ่งกับพินิจพิจารณาเขาเรียกว่าวิปัสสนาญาณ ของเราเข้าใจว่าการวิปัสสนาญาณคืออะไรวิปัสสนาญาณคือการพินิจพิจารณานะครับ การเพ่งก็เป็นการ วิปัสสนาญาณเหมือนกันแต่เขาเรียกว่าเป็นการเพ่งไม่ต้องคิดเป็นวิปัสสนาญาณแบบเพ่งไม่ต้องคิดผลก็เกิดเจโตปริยญาณส่วนการเพ่งส่วนการคิดนะครับ มาส่วนการคิดก็คือเพ่งในสัญญาต่างๆที่เป็นอารมณ์ขึ้นมานะผลก็คือปัญญาปริยญาณเกิดปัญญาขึ้นมาปัญญาก็กลายเป็นสัญญาเนี่ยคือลักษณะของวิปัสสนาญาณ หรือการทำสมาธิ หมดแล้วนะครับ5 นาทีขอบคุณมากครับ แล้วค่อยเจอกัน ทุกวัน